Oh, uh -huh. ค่ะจ้านองพนีนะคะบอกเลยว่าตอนนี้แบรนด์ชินีของเรานะคะเดินทางมาสู่ปีที่2แล้วคุณขามันต้องดีกว่าเดิมเพราะว่าวันนี้เราจะมาเปิดตัวตัวใหม่ค่ะตัวนี้เลยตาชินีพลาสค่ะดีกว่าเดิมแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการคุมกลิ่นที่ดีกว่าเดิมทาปุ๊บแล้วแป้งปับแห้มทั้งวันแบบว่าเดินแบบสบายๆทั้งวันไม่เหนียวเหนอะนนะใครที่มีรักแร้ดำคุณขา ใช้ไปเรื่อยๆทาไปเรื่อยๆคุณมันจะขาวขาวแบบว่าขาวรือว่าเลยสาวตอนนี้นะคะใครสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนจาหน่ายนะคะทั้งในและต่างประเทศนะคะเราจะส่งให้รีส่วนใครอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราอยากสมัครตัวแทนจาหน่ายสามารถสมัครได้ตอนนี้เลยจ้าดีมากดีเลยชีนีพัสค่ะ